สวัสดีครับ ร้าน HK-Shop นะครับ วันนี้เนี่ยทางร้านจะมา แนะนำวิธีการทำรมดำร้อน ในแบบที่ง่ายๆ อยู่หอก็ทำได้ ไม่มีเตาแก๊สก็ทำได้ครับ ตอนที่ผมใช้ก็จะมี เท่านี้ครับ ขวดพลาสติกกับเหยือก1ใบ ผมจะแบ่งน้ำยาออกเป็น2ส่วน คือจะ เอาโซดาไฟเนี่ย ละลายน้ำไว้ เตรียมไว้ โซดาไฟครับ เคมีที่เหลือนะครับ เทใส่ไว้ในเหยือก ในกรณีที่ อยู่หอพักแล้ว ไม่มีเตาแก๊สหรือว่าทางหอห้ามใช้เตาแก๊สนะครับ ผมแนะนำให้ใช้กระติกน้ำร้อน ต้มน้ำร้อนเสร็จแล้วก็มาเทใส่เหยือกนี้ครับ แล้วก็เทใส่เลยครับ คนให้เคมีละลายให้หมดนะครับ นี่ถ้าหากว่ามันยังดำไม่สนิทแบบนี้นะครับ ก็แนะนำว่าให้จุ่มลงไปในโซดาไฟอีกรอบหนึ่ง ก็จุ่มลงไปในน้ำยาเหมือนเดิมครับ นี่นะครับ ทำแบบนี้ซ้ำๆไปเรื่อยๆครับ จน ได้ผิวชิ้นงานที่เราต้องการ เคมีเรียบร้อยแล้วก็มาถึงขั้นตอนการรมดำครับ เทคนิคอย่างหนึ่งที่สำคัญในการรมดำก็คือ การเตรียม ผิว ของชิ้นงานครับ ยิ่งเราทำให้ผิวของชิ้นงานเนี่ยเรียบ ขึ้นเงาได้ยิ่งดีครับผม เวลารมดำแล้วจะออกมาสวยครับ ทีนี้เราก็เอาชิ้นงานที่เตรียมไว้นะครับ จุ่มลงไปใน โซดาไฟ เพื่อล้างสิ่งสกปรกคราบมัน ที่หลงเหลืออยู่ครับ เมื่อเราจุ่มล้างในโซดาไฟเรียบร้อยแล้วก็ จุ่มไปในน้ำยานี้เลยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ดำในทันที เราได้ผิวชิ้นงานตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ก็ให้นำไปล้างน้ำเปล่าครับ ที่เราล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ ใช้แป้งสีฟันนะครับปัด หรือลูบเบาๆครับ ลูบเอาคราบเขม่าออก ลูบไปทั่วนะครับ แป้งปัดเขม่าออกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ ให้ชโลมด้วยน้ำมันครับ น้ำมันที่ชโลมเนี่ยต้อง ไม่มีสารกัดสนิม ไม่งั้นเนี่ยถ้าชโลมทิ้งไว้แล้วเนี่ยรมดำก็จะลอกครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ รมดำสูตร Blue Black จากร้าน HK-Shop